สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการยอมรับตัวตนซึ่งกันและกัน
การแตกต่างไม่ใช่คือความแตกแยก
จุดร่วมสู่การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขในสังคมไทย มันน่าจะเป็นแบบไหนกันนะ
สารคดี Someone หนึ่งในหลาย พบกับเรื่องราว ไทย หลากหลายในวัฒนธรรมร่วมสมัย วันเสาร์ที่ 3 ธันวาคมนี้ 9:30 น
คุณปู่กับน้องคุณปู่เล่าให้ฟังคือคนไทยแต่ก่อนไม่ชอบคนจีนที่อพยพมา
ไม่ค่อยได้รับความแบบนับถือสักเท่าไหร่
มากินอิ่มมื้อแรกก็คือตอนที่มาถึงเมืองไทย
ไม่มีที่ไหนจะดีเหมือนเมืองไทยอีกแล้ว
สารคดี Someone หนึ่งในหลาย พบกับเรื่องราวสายเลือดจีนดินแดนไทย วันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคมนี้ 9:30 น.